สวัสดีครับช่างหนุ่มโมดิฟายนะครับ วันนี้เราจะทำโปรเจกต์2จังหวะอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วครับ หลังจากผมห่างหายไปนานครับไป ทำกับสวนทุเรียนครับเพราะว่าสวนทุเรียนช่วงเริ่มต้นก็คือช่วงเริ่มปลูกครับมันจะต้องใช้เวลาการดูแลเยอะครับทุเรียนครับพอดีตอนนี้มันก็เริ่มอยู่ตัวแล้วครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เลยกลับมาทำรถดีกว่าครับ สิ่งที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆนะครับ ครับวันนี้ก็ ไปเอาเครื่องที่ฝากไว้กับ น้องชายครับช่างเล็กชูกันช่างครับนี่ครับ คือเครื่อง NsR ครับ2ตาครับ Double R ครับ ก็ เราจะมาทำโปรเจกต์รถ แรกนะครับรถแรก ไปวิ่งสวนกับพวก KR ครับลองดูครับ มันจะพอ วิ่งได้ไหมครับสวน KR ไม่ได้ก็สวน 110i ก็ได้ครับ ครับ เดิมๆโรงงานถ้าทำดีๆมันเท่าไหร่ครับเดิมๆโรงงานก็น่าจะ โอ้แกนสเตอร์มันมีปัญหาครับ แกนสเตอร์หน้าไปแล้วครับแล้วก็น่าจะได้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นไรครับ ซื้อแกนตัวใหม่เนาะเกียร์หลุดไปตัวหนึ่ง ครับ NsR นะครับ ก็จะทำใหม่พวกลูกปืนข้อครับแล้วก็ พวกแคร้งก็ ขัดลื่นเปิด ว่า ดูนะครับข้อมันครับนี่ ข้อ NsR นะครับเป็นยังไงครับนี่ครับ ลูกเดิมนะครับ โอ้เอาไว้นานกันครับเอาเดี๋ยวน้ำมันมาหยอดไว้นะครับ ถ้ารื้อไว้แบบนี้เนี่ยถ้าไม่ทำก็ ต้องหยอดน้ำมันไว้ครับไม่งั้นก็ไอ้น้ำจะเข้าไปสนิมนะครับ อย่าไปล้างไว้นะครับถ้าล้างเบนซินแล้วก็เอาไว้นี่คือเป็นสนิมนะครับพอมันแห้งปุ๊บ ล้างแล้วกรุณาชโลมน้ำมันเครื่องไว้นะครับ ครับ สำหรับใครที่ทำนะครับนี่ครับนี่ก็คือ ชุดเซอร์โมเตอร์ครับ ครับ DC 12 โวลต์ครับ ใช้ได้นะครับแล้วก็ของ N ตาคู่ครับ N Double R ครับแล้วก็2อันครับ ของ NsR นะครับ ก็ มีเสื้อเดิมครับ เสื้อเดิมครับแล้วก็นี่ N Pro ครับไปใส่เสื้อนี้ครับ อาจจะทำโครงขึ้นมาใหม่นะครับโครงสร้าง ว่าทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่ครับ แต่ว่าคันนี้มีคู่รถ NsR คันนี้มีคู่มือครับ ว่าจะหาสร้างโครงขึ้นมาใหม่ครับนี่ฝา N Pro ครับ ฝา NsR Pro Arm นะครับตัว 39.5 เลยหูยังมาครับเดิมๆเนี่ยเครื่องแน่นก็ 39.5 ครับถ้าเรา modify เพิ่มเติมก็น่าจะ 40 บวก ตามที่โรงงานสเปคไว้นะครับ 40 บวกทำได้ครับเดิมๆก็ 39 แล้วครับ ลูกโต RC Valve ครับนี่ตำนานนั่นเอง แต่ก่อนเพื่อนผมมี1คันนะครับ เพื่อนผมแบบนี้บ้านโนนครับ มันเขาไปพาขี่ไปมันพุทธสงฆ์นะครับแป๊บเดียวครับบิดไม่กี่นาทีถึงนะครับ20 กิโลนี่นะครับพอร์ตเอเชียคู่ครับ N Pro Arm สเตอร์ใหญ่นะครับ พอออกกับโค้งมานี่ปุ๊บ เหมือนถ้าเราขี่นี่ปุ๊บ มันได้รอบได้ใจจริงๆครับ เพราะว่า ถ้าเครื่องแน่นๆนะครับ เบียดมาเป็นมาแล้วครับ Honda ครับ ครับ สอง port นะครับข้อดีคือแหวนจะไม่ แหวนเหมือนมันจะไม่หมดง่ายครับ มันกดแหวนมาแล้วก็การคายไอเสียมีประสิทธิภาพครับทำ port ได้กว้างขึ้นครับ ถ้ารถ port เดียวทำ port ต้องกว้างแหวนอาจจะไปคัดกับ ปาก port นะครับ อาจจะแหวนหักได้ครับ อันนี้ก็ save ได้เยอะเลยครับนี่แหวนทนขึ้นครับ ครับ วาล์วครับโอ้โหเขาถอดไส้ในไปแล้วครับ ไม่ได้ล็อกวาล์วแล้วครับ ถอดแกน ลูกเบี้ยวไปแล้วครับเพราะ ถ้าเกี่ยวแกนนี้ก็ล็อกวาล์วอุดตรงนี้แล้วครับนี่ อุดปั๊บเลยครับไปโอ้ ช่องไม่ใช่ช่องน้อยๆนะครับ ช่อง ฟอยเมียนะครับ เสื้อน่าจะปอกมาแล้วครับ ก็ หวนเลยครับ ลูกตูเลยครับนี่ ลูกตูมากครับ ก็สวยต้องขยาย port ไอเสียอีกนะครับไอดีไอเสีย ครับนี่ดูรอดูโปรเจกต์นะครับว่าจะทำจะเป็นยังไง ทำแล้วมันจะวิ่งได้ไหมครับ ครับก็ หัวลูกแล้วก็แต่งลูกไหมครับ โอเคครับ คลิปนี้มาให้ดูครับ แนวทางกำลังเริ่มจะทำนะครับ ก็ สองจังหวะครับ เสื้อ N Pro Arm นะครับ เสื้อ N Pro เครื่อง N ครับ กับโครงใหม่ครับ โครงสร้างขึ้นมาครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ คอยติดตามนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่างหนุ่ม Modify นะครับ รอชมนะครับ